เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับผมวันนี้นะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวการ์ดใบหนึ่งนะที่ต้องบอกเลยว่าของมันต้องมีแล้วดีมากๆนะครับดีมากๆเลยนะฮะที่เท่าที่ผมได้ลองมานะครับผมโอเคมาดูกันนะฮะการ์ดใบนั้นก็คือการ์ด Maze Goblin นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะ Maze Goblin เนี่ยจะเป็นการ์ดที่ใส่ส่วนแฟชั่นนะครับแล้วจะได้กันพิษเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าคุณจะใส่ได้ทั้งหมดสามใบเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม Poison Resist ตรงนี้เอามากันอะไรนะครับผมนะหลักๆที่เอามากันเลยนะครับก็คือเซตห้าสิบหรือว่าเซต Ancient Terror นะครับตัวนี้นะครับเป็นเซตที่เมื่อเข้าการต่อสู้แล้วเนี่ยทุกๆสิบวิจะปล่อยเอฟเฟกต์ Poison หนึ่งครั้งต่อเป้าหมายมากสุดห้าตัวในระยะนะครับสี่เมตรนะฮะไม่รวมบอสเนาะแล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ยจะถูกลดเลือดนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของ max เลือดนั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนที่เลือดเยอะเลือดหลักล้านห้าล้านสิบล้านนึงก็คุณก็จะยิ่งโดนแรงนะครับแล้วโดนนานถึงสี่วินาทีนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามใส่หกชิ้น ก็แรงขึ้นอีกนะครับใส่แปดชิ้นก็แรงขึ้นอีกตามเลเวลปรับแต่งโหปรับแต่งแบบขั้นสุดอะไรเงี้ยก็โดนลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบรัวๆแต่ไม่เปลี่ยนระยะเวลาก็คือสี่วิคือทุกทุกการใส่เซตไม่ว่าจะเป็นสามชิ้นหกชิ้นแปดชิ้นเนี่ยก็คือสี่วินาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเซตที่ค่อนข้างขี้โกงมากเวลาใน Guild War หรือว่า เค วี เอ็ม อ่ะยกตัวอย่าง Guild War ที่แบบคนเยอะๆแล้วแบบเราเข้าไปนัวแล้วเราแบบโดนเซตพิษแบบรัวๆรัวๆรัวๆเราก็จะตายได้ง่ายนะครับเราจะตายได้ง่ายเพราะว่าเลือดเราเยอะแล้วมันลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะตายได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะเอฟเฟกต์ของเซตพิษเนี่ยเป็นอย่างไรนะผมจะให้ดูนะฮะก็เดี๋ยวผมให้ตัววิสาเนี่ยลองใส่เซตพิษมาแบบ basic เลยนะสามชิ้นแล้วก็ไม่ได้มีการอัพขั้นแต่อย่างใดนะครับผมดูครับปุ๊บตีขึ้นมาจะเป็นม่วงๆฮะแล้วโดน damage หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งอ่ะอันนี้คือแบบไม่มีการพิษเลยนะครับจะโดนแบบนี้นะครับผมสี่ครั้ง damage นะฮะอ่ะทีนี้ผมจะลองใส่นะฮะตัว กันพิษเข้าไปทั้งหมดสามชิ้นนะครับสวมใส่นะครับ สวมใส่นะ สวมใส่อ่ะตอนนี้ผมใส่ครบสามชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาดูที่รายละเอียดของผมนิดนึงนะรายละเอียดของผมเนี่ยบอกว่ามี Poison Resist เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ร้อยนะอ่าเท่ากับว่าเราจะลดระยะเวลาได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ร้อยแสดงว่ามีติดอยู่บ้างถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยผมจะให้ดูว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้นะฮะแม่งเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนดูครับปุ๊บเห็นไหมม่วงม่วงม่วงขึ้นมาแล้วแบบหายไปเลยยังไม่ทันโดน damage แม้แต่ครั้งเดียวนะครับไม่โดน damage จากพิษเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตลองย้อนไปดูก็ได้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะตีให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ อ่าเห็นไหมเห็นขึ้นม่วงๆเมื่อกี้ไหมม่วงๆที่ตัวนะครับแล้วก็ไม่มี damage แต่ damage ที่โดนหมื่นหนึ่งเนี่ยคือ damage ที่ตีนะครับไม่มี damage จากพิษเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นไหมเห็นม่วงๆขึ้นไหมนั่นแหละฮะอันเนี้ยคือความโหดของ Mace Goblin นะครับนอกจากการเซตห้าสิบแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถไปกันพวก Assassin ได้ด้วยนะแต่ว่าคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยที่ไม่มีตัวละคร Assassin มา test ให้ดูนะครับเพื่อนๆคนไหนแบบเออมีเพื่อนเป็นแอดหรืออะไรเงี้ยก็ลองเอามา test ดูก็ได้ครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าพวกบอพิษหรืออะไรเงี้ยมันติดพิษนานกี่วิอันนี้ก็ต้องลอง test กันอีกทีแต่รับรองใบนี้คุ้มโคตรๆแน่นอนนะครับผมอ่ะทีนี้หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยถ้าสมมุติมีแบบใบเดียวสองใบล่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองที่ ใบเดียวก่อนละกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะใบเดียวก็คือจะกัน Poison Resist แค่อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าจะเป็นยังไงปึ๊บ หนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้งเท่านั้นนะครับแค่ใบเดียว จากการโดน damage สี่ครั้งเหลือแค่สองครั้งเท่านั้นแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าถ้าเราใส่สองชิ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Poison Resist หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะโดนพิษกี่ครั้งนั่นเองนะฮะอ่ะมาดูครับปึ๊บ หนึ่ง หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเราโดนแค่หนึ่งดอกเท่านั้นนะอ่ะสรุปง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่เลยนะครับเราจะโดนพิษจากเซตห้าสิบทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันนะครับยิ่งถ้าเราเลือดเยอะเราอาจจะโดนเป็นทีละแสนทีละแสนทีละแสนหรือว่าทีละเป็นห้าแสนอะไรอย่างนี้แล้วแต่เลือดของเรานะไอตัวเซตห้าสิบเนี่ยมันแรงตามเลือดนะครับแต่ว่าพอเราใส่หนึ่งใบปุ๊บเนี่ยจากสี่ครั้งเนี่ยเหลือแค่สองครั้งเท่านั้นที่เราโดน damage ถ้าเราใส่สองใบนะครับจะเหลือแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับและถ้าเราใส่สามใบเนี่ยก็จะไม่โดนพิษจากตัวเซตห้าสิบเลยนะครับอันนี้แหละคือความขี้โกงนะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ย ตายยากขึ้นอีกหนึ่งระดับนั่นเองนะครับสำหรับการ์ด Mace Goblin นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เท่านั้นนะครับผมนะใครที่แบบไปลองกับอาชีพแอดหรือว่าอะไรยังไงแล้วเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเฮ้ย เออสรุปแอดก็แบบกันได้ดีหรือว่าเอ้ยแอดแม่งพิษนานมากเลยอะไรอย่างงี้นะฮะก็สามารถลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาแชร์ข้อมูลแบ่งปันเพื่อนๆกันได้นะคลิปนี้ผมก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ว่าเฮ้ยเซตห้าสิบเนี่ยคือมันใส่กันได้ทุกอาชีพถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกันไว้ใน guild war เนี่ยจะดีมากๆเลยเราจะได้ไม่ต้องโดนอะไรเลยนะครับผมนะโอเคนะก็ฝากไว้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาข้อมูลของการ์ดใบนี้อยู่นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ